มาดูความคืบหน้ากรณีคาร์บอมที่แฟลตตำรวจจังหวัดนราธิวาสนะครับวันนี้ตำรวจมุ่งไปที่การแกะเบาะแสของรถยนต์ที่ใช้ทำคาร์บอมในครั้งนี้ ปรากฏว่าตรวจสอบพบว่ามีการซื้อขายกันหลายทอดครับและตำรวจอยู่ระหว่างการเชิญตัวบุคคลที่ปรากฏชื่อเกี่ยวข้องกับรถคันนี้มาสอบปากคำ นี่เป็นภาพความเสียหายของแฟลตตำรวจในอำเภอเมืองนราธิวาสนะครับหลังถูกวางระเบิดแบบคาร์บอมเมื่อวานนี้ทำให้มีตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บกว่า สามสิบ คนวันนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการทำความสะอาดพื้นที่ครับโดยเฉพาะด้านหน้าแฟลตที่เสียหายอย่างมาก ด้านการช่วยเหลือตำรวจและครอบครัวที่อยู่ในแฟลตนี้มีประมาณ เจ็ดสิบ คนนะครับได้ประสานขอใช้ห้องพักในสนามฟุตบอลเป็นการชั่วคราวและมีบางส่วนไปพักที่แฟลตตำรวจของสถานีตำรวจภูธรตันหยงมัดครับ
การติดตามผู้ก่อเหตุไปพบหลักฐานอีกจุดหนึ่ง เป็นกล้องวงจรปิดจุดตรวจริมน้ำขาเข้าเมืองนราธิวาสนะคะ เป็นช่วงที่ผู้ก่อเหตุนำรถยนต์เข้ามา และพบว่ารถคันนี้มีป้ายทะเบียนจังหวัดตรัง จดทะเบียนเมื่อวันที่ แปด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยผู้ครอบครองเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีภูมิลำเนาอยู่ในตำบลเกาะสุกร อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รถยนต์คันนี้ถูกขายให้กับเต็นท์รถอยู่ในอำเภอเมืองตรัง จากนั้นก็ถูกขายต่อให้กับผู้ซื้อในจังหวัดพัทลุง จนมาพบว่าถูกนำมาใช้วางระเบิดเมื่อวานนี้ค่ะ
นอกจากนี้ยังพบว่าเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับรถยนต์คันนี้ถูกตำรวจทางหลวงเรียกตรวจที่แยกสปอมอำเภอเมืองนราธิวาสซึ่งตำรวจได้ออกใบสั่งให้กับนางสาวฟาติยะประดูอายุ สามสิบสอง ปีในข้อหาขับรถยนต์โดยไม่มีใบขับขี่ครับวันนั้นพบผู้ชายนั่งมาด้วยในรถหนึ่งคนนะครับโดยนางสาวฟาติยะมีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีครับตอนนี้ยังไม่ได้เสียค่าปรับตำรวจอยู่ระหว่างการเรียกตัวมาสอบปากคำเพื่อหาความเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ก่อเหตุครับส่วนการติดตามตัวผู้ต้องสงสัยที่ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิด บันทึกไว้ในช่วงที่ผู้ต้องสงสัยนำรถยนต์มาจอดในแฟลตแล้วก็เดินออกไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องสงสัยอีกคนที่จอดรอนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการแกะรอยเส้นทางในการหลบหนีครับ